ชาวราศีตุลโอได้ไพ่วิตกกังวลนะ
อื ม อืม
เดือนนี้มีความรู้สึกห่วง
อืม
คิดถึงกังวล
โอ้ โอ้
นะเป็นในเรื่องของสภาวะในเรื่องของอารมณ์นะเพราะนั้นเดือนนี้สิ่งที่ชาวราศีตุลต้องการที่สุดคือกำลังใจนะความเข้าใจซึ่งกันและกันการใช้เหตุและผลคุยกันถ้าเป็นในเรื่องงานเกี่ยวกับพื้นที่ค่ะออกสถานที่เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเดือนนี้ถ้าจะต้องทำงานที่ต้องออกพื้นที่ออกนอกสถานที่สิ่งที่คุณจะข้ามมองข้ามไม่ได้คือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะ
อืม โอ้ อืม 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 โอ้
สำหรับชาวราศีตุลนะ
แสดงว่าชาวราศีตุลปีนี้จะเป็นมู
สายมูการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆห้ามข้าม
เต็มตัว อืม เออ
จะไปที่ไหนทำภารกิจต่างๆที่มันแปลกสถานที่ต่างถิ่นต่างแดนคุณควรไหว้สักการะหรือขอพรขออนุญาตด้วยกับสิ่งเหล่านี้
เออ อ๋อ
อ่ามันอาจจะมี sixth sense มีอะไรบางอย่างมาสัมผัส
แสดงว่า
ในเนื้อในกายนะ
ราศีราศีตุลนี่ถ้าจะทำอะไรก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้จักไหว้เจ้าที่เจ้าทางรู้จักบอกกล่าวด้วยนะเพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีเรื่องของ
อืม อืม
sense นะ
ครับ
จะมี sixth sense จะมี sense แรงฝันแม่นรู้สึกได้อะไรประมาณนี้
อื มครับผม
จะจะมีความรู้สึกสัมผัสกับสิ่งลี้ลับบางอย่าง
สิ่งที่มองไม่เห็นได้
ถูกต้องค่ะสำหรับชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าชาวราศีตุลจะเน้นในเรื่องของการทำบุญหรือสายมูต่างๆหรือการไหว้พระขอพรก็แนะนำได้เลยนะ
อืม อืม
นะแล้วที่สำคัญก็พยายามทำบุญตักบาตรให้มากอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ครับ โอ้
จะเป็นการดีเพราะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นในเรื่องของการปรับอารมณ์นิดนึงการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มอาจจะมีมุมมองความเหนื่อยความหนักอะไรต่างๆเกิดขึ้นก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเงินเนาะอาจารย์โอมถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่คุณต้องเซฟ
ครับ อืม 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 อืม
ระมัดระวังยังมีโปรเจกต์ยังมีแผนที่ต้องจับจ่ายยังมีแผนที่จะต้องใช้เงินอีกเยอะเพราะนั้นชาวราศีตุลเดือนนี้ก็เก็บตัวเรียบง่ายระมัดระวังในการใช้เงินนะ
อืม อืม
แล้วก็จะไม่ฟุ้งเฟ้อไม่จินตนาการไม่อยู่ในโลกของจินตนาการอยู่ในความพอดีแล้วจะมีความสุขสำหรับชาวราศีตุล
อืม ครับ
อ่ะส่วนในเรื่องในเรื่องของความรักเดือนนี้ก็ระมัดระวังจะต้องไว้ใจกันนะสำหรับชาวราศีตุล้
โอ
ถ้าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันหวาดระแวงซึ่งกันและกันเนี่ยมันอาจจะเป็นผลทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกแบบอยู่กันด้วยกันไม่มีความสุข
อืม อืม
ระแวงซึ่งกันและกันคิดมากบางครั้งคิดไปเองด้วยนะ
โอ้
อ่าต้องระมัดระวังเรื่องการคิดไปเองด้วย
แสดงว่าชาวราศีตุลความรักก็จะเป็นแนวประมาณคิดฮอด
คิดฮอดแต่กอดบ่ได้เออ
คิดถึง เออมองพระจันทร์ดวงเดียวกันเออ
เอ อประมาณนั้นหรือ
คิดถึงเขาคนนั้นเออ
ใช่หรือบางครั้งราศีตุลอาจจะไปแอบชอบใครอยู่ก็ได้นะ
โอ้โอ
เอออกหักเพราะรักแฟนเอ้ยประมาณนั้น
เอ้ ยประมาณนั้นนะฮะ
อาอาจจะรู้สึกรู้สึกดีกับใครสักคนแต่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อาจจะเก็บไว้เป็นในความรู้สึกดีๆไว้ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลดวงในเรื่องของความรักเน้นความถูกต้องเข้าไว้อะไรบางอย่างแสดงออกไม่ได้ก็เก็บไว้ในใจก็พอ
อ่า ใช่ราศีตุล
สำหรับชาวราศีตุลนะจ๊ะ
เออคิดคิดทอดแต่ก่อนไม่ได้
ใช่
เออนะประมาณนี้
โอเค เพลงของสิริพรปะ
เออ
ประมาณนั้น
นะ